สวัสดีจ้า มื้อนี้เนี่ยจะพาไปเที่ยว태안เด้อจ้า หรือว่าทะเลแหวกค่ะ
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ
เอาอีกแล้ว โอ้ย เฝ้าไปพี่น้องเอ้ย เฝ้าไปมันทันทะเล น้ำสิลดอยู่สองเทื่อ
부상탑. 부상탑. 물 위에 떠 있어 부상탑. 물 없어 가라앉아.
เมื่อไหร่น้ำมันจะมืดล่ะ
태안, 태안, 안면암.
태안 안면암.
부상탑.
부상탑. ตอนนี้น้องๆ ก็มีแต่คนน่ารักเด้อจ้า ที่มานำกันเนี่ย โอ้ย ยิ้มหวานเนี่ยเนาะ
คนหรือน้ำตาล
ตอนนี้สิพาพี่น้องย่างลงไปข้างพู้นเด้อค่ะ เจดีย์พู้น แต่ว่าอีกบ่อนหนึ่งมันเป็นถนนเป็นทางมาที่นี่ น้ำมันยังบ่ได้ลด ถ้าน้ำลดแล้วมันยังค่อยสิเห็น แต่ตอนนี้จะเดินไปแบบเป็นแพเด้อจ้ะ นี่จ้ะ แล้วมันจะลงไปเป็นแพ เป็นกองโฟม ไปถึงพู้นนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาไปเด้อค่ะ พาไปเบิ่งนำกัน ดูการลงนะคะ เออเออเออ แล้วเธอจะลงน้ำยังไงเนี่ย เหมือนนกเพนกวินเนาะ เออ ดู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  ไปเดิน ดูถนนด้วยเด้อ บอกใครเนี่ย
โทรศัพท์ก่อนมากลัวโทรศัพท์ร่วง
โอ้ย มันเมียนบ่ละพี่น้อง
โอ้ย
ตกไปเทียละคนบ่ ฮะ ไม่ทันเลยนะเนี่ย ไม่ทันแล้ว เราจะกลับคืนก็ไม่ทันแล้ว
คนมาหลายแล้ว
딱 걸어와. 걸어와. 조각, 조각. 소라, 소라.
또 만들어 해? 이거 사람 많아 있어.
이따 많아.
됐어요. 응.
비디오?
응. โอเค สนุกไหมวันนี้น้องๆ มาเที่ยว โอ้ยแต่ก็น่ารักเธอ
น่าลากไปทิ้ง